ขอต้อนรับคณะกรรมการประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคามด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนผดุงนารีจังหวัดมหาสารคาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ เปิดสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 3,858 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 214 คน ตั้งอยู่เลขที่ 143 ถนนผดุงวิถี ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม บนเนื้อที่ 25 ไร่ 1 งาน 69.5 ตารางวา ภายใต้การบริหารของ ดร.ประพันธ์ ขันโมลี ผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารี พร้อมด้วยฝ่ายบริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนผดุงนารีดำเนินการเรื่องสถานศึกษาปลอดภัย โดยมีผู้รับผิดชอบโครงการได้แก่ ฝ่ายบริการและฝ่ายปกครอง กิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัยที่ได้จัดให้มีขึ้นได้แก่ ส่วนที่ 1 การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ 1. โรงเรียนผดุงนารีมีการจัดบอร์ดหรือนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานศึกษาอย่างชัดเจนได้แก่ มีการจัดบอร์ดและนิทรรศการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในบริเวณมุมเทิดพระเกียรติในหอประชุมโรงเรียนและภายในห้องเรียน มีการจัดกิจกรรมถวายพระพรเช่น วันที่ 3 มิถุนายน 2564 คณะครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ 28 กรกฎาคม 2564 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงนักเรียนได้ร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา และร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสารักษาความสะอาดภายในโรงเรียนเพื่อเฉลิมพระเกียรติ วันที่ 23 ตุลาคม 2564 เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระปิยมหาราช ณ จังหวัดมหาสารคาม วันที่ 13 สิงหาคม 2564 โรงเรียนจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ 5 ธันวาคม 2564 โรงเรียนจัดพิธีวางพานพุ่ม และถวายบังคม เนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ เนื่องจากโรงเรียนผดุงนารีมีการจัดกิจกรรมวางพวงมาลา และถวายราชสดุดีในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย 2. โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมเกี่ยวกับค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการในสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีป้ายประชาสัมพันธ์ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการทุกห้อง ในห้องเรียนจะมีการจัดมุมจัดความรู้ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ส่วนที่ 2 สถานศึกษาปลอดภัยและสุขภาพอนามัยดี 1. โรงเรียนผดุงนารีมีนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นลายลักษณ์อักษร และมีการประกาศนโยบายให้เห็นชัดเจน โรงเรียนได้จัดทำประกาศนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้ความรู้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยจัดทำเป็นคู่มือนักเรียน ผู้ปกครองและครู 2. มีแผนงานและงบประมาณดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนได้ทำแผนงานหลักด้านความปลอดภัย โดยเสนอขออนุมัติโครงการในที่ประชุม ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ และสรุปโครงการท้ายปีการศึกษา 3. มีบุคลากรผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนมีการออกคำสั่งแต่งตั้งครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดปีการศึกษา 4. มีคณะทำงานหรือคณะกรรมการความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อดูแลรับผิดชอบด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดปีการศึกษา 5. มีกฎระเบียบหรือคู่มือ แนวทางว่าด้วยความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เหมาะสม โรงเรียนผดุงนารีได้จัดทำประกาศนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้ความรู้แก่นักเรียน ผู้ปกครอง ครู และบุคลากรทางการศึกษา โดยจะเป็นคู่มือนักเรียน ผู้ปกครองและครู ระเบียบโรงเรียนผดุงนารีว่าด้วยการขออนุญาตออกนอกบริเวณโรงเรียน คู่มือนักเรียนหน้า 188 ระเบียบโรงเรียนผดุงนารีว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยรถยนต์เข้าออกบริเวณโรงเรียน คู่มือนักเรียนหน้า 194 ระเบียบโรงเรียนว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยรถจักรยานยนต์เข้าออกบริเวณโรงเรียน คู่มือนักเรียนหน้า 195 ระเบียบโรงเรียนผดุงนารีว่าด้วยการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนผดุงนารี คู่มือนักเรียนหน้า 205 ถึง 208 ระเบียบโรงเรียนผดุงนารีว่าด้วยการจำหน่ายอาหารในโรงเรียน คู่มือนักเรียนหน้า 214 ถึง 216 โรงเรียนได้จัดทำมาตรการประหยัดพลังงานในสถานศึกษา ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนได้ประเมินตนเองผ่านไทยสต็อปเซอร์วิสของกรมอนามัย 6. บุคลากรทุกระดับเช่น ครู ผู้บริหาร ลูกจ้าง ได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาตามแผนงานที่กำหนด 7. มีการอบรมเกี่ยวกับการพยาบาลเบื้องต้นแก่บุคลากรทางการศึกษา 8. มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษาที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ เช่น โรงเรียนมีโครงการ Big Cleaning Day โครงการโรงเรียนปลอดขยะ โครงการห้องเรียนสีเขียว โดยโรงเรียนมีการติดตามผลการดำเนินการ และประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง 9. มีการดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมทั้งนำผลไปปรับปรุงแก้ไข โรงเรียนได้แต่งตั้งครูรับผิดชอบประจำอาคาร สถานที่ในโรงเรียน เพื่อดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น วัสดุอุปกรณ์ชำรุดเสียหาย รายงานต่อผู้บริหาร เพื่อดำเนินการซ่อมและปรับปรุงต่อไป 10. มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องจักร เครื่องมือ เซฟการ์ด ในสถานศึกษาอย่างครบถ้วน มีประสิทธิภาพ เช่น ฝาครอบใบมีด เครื่องตัดหญ้า ฝาครอบใบเลื่อย ฝาครอบสายพาน หรืออุปกรณ์ช่างต่างๆ เป็นต้น 11. มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว หรือการต่อสายดินในสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 12. มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้เป็นต้น รวมทั้งการตรวจสอบและการบำรุงรักษาระบบป้องกันและระงับอัคคีภัยที่ชัดเจน 13. มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการฝึกซ้อมแผนป้องกันอัคคีภัยของนักเรียน 14. มีการฝึกอบรมการดับเพลิงขั้นต้นในสถานศึกษา โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลเมืองมหาสารคาม 15. มีการฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา 16. มีการฝึกซ้อมตามข้อ 15 โดยใช้หน่วยงานที่รับการรับรองเป็นผู้ฝึกสอน 17. มีห้องพยาบาล และอุปกรณ์การปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานศึกษา พร้อมผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน 18 มีมาตรการป้องกันการเกิดโรคระบาดหรือโรคติดต่อให้กับบุคลากร และมีการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันการเจ็บป่วย หรือโรคอันเกิดเนื่องจากการทำงานในสถานศึกษา โรงเรียนมีการคัดกรองการวัดอุณหภูมิร่างกายของนักเรียนและบุคลากรก่อนเข้าโรงเรียน การใช้น้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆ 19 มีห้องส้วมที่ถ่ายอุจจาระที่ถ่ายปัสสาวะ และอ่างล้างมือสำหรับนักเรียนนักศึกษาแยกชายหญิงที่เพียงพอ 20 มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาด ล้างมือที่ถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาบุคลากร ได้ใช้ก่อนการรับประทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม 21 มีการจัดที่รับประทานอาหารและที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ 22 มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ระบบแสงสว่าง ระบบระบายอากาศ ระบบความดังของเสียงเป็นต้น 23 มีมาตรการเพื่อความปลอดภัยสำหรับการเรียนการสอนเกี่ยวกับสารเคมีในสถานศึกษาที่เหมาะสมและปลอดภัย 24 มีการรับฟังความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาจากครู อาจารย์ นักเรียน และมีการปรับปรุงแก้ไข 25 มีการเก็บข้อมูลสถิติ อุบัติเหตุ หรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และวางแผนป้องกันที่เหมาะสม โรงเรียนผดุงนารีได้ให้ความสำคัญด้านสุขภาพอนามัยที่ดี และความแข็งแรงของนักเรียน ครู รวมถึงบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีสุขนิสัย สุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี จึงจัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพที่หลากหลายเช่น การจัดอบรมให้ความรู้เรื่องสุขภาพ กิจกรรมบริการสุขภาพผู้ป่วย บริการด้านยา ซึ่งล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่นำไปสู่การพัฒนาผู้เรียน มีการบันทึกสถิติการใช้บริการที่ห้องพยาบาล 26 มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียนนักศึกษา ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษาในรูปแบบต่างๆอย่างเหมาะสม 27 มีหนังสือ ตำรา หรือมาตรฐานเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และการเรียนรู้ของบุคลากร 28 มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทาง เช่น การจัดระบบจราจร การสวมหมวกกันน็อก การดูแลยานพาหนะรับส่งนักเรียน นักศึกษา ใบอนุญาตขับรถเป็นต้น สำหรับนักเรียนนักศึกษาในสถานศึกษา 29 มีการสร้างความร่วมมือและกิจกรรมดำเนินการระหว่างชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานภาครัฐ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น มีคณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียน มีการจัดตั้งผู้ปกครองเครือข่าย ในระดับห้องเรียน และระดับชั้นเรียน มีการประสานงานกับเทศบาลเมืองมหาสารคาม หน่วยงานบรรเทาสาธารณภัย โรงพยาบาล สถานีตำรวจ เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา 30 มีการจัดตั้งชมรม จัดตั้งคณะทำงาน หรือคณะกรรมการเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น ชมรมห้องเรียนสีเขียว งานสารวัตรนักเรียน งานสภานักเรียน ศูนย์ครอบครัวพอเพียงในสถานศึกษา ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้